สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Hello Universe
Hello Universe โอ้โห ครบถ้วนนะคะมาแบบว่าแน่นอนพบกับยาย่าเมื่อไหร่นะคะแน่นอนค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องมาพร้อมกับ Hello Universe แบบนี้นั่นเอง
แน่นอนค่ะ
แต่ยาย่าเดี๋ยวนะคะช่วงนี้เนี่ยเทรนด์หรือว่ากระแส
ค่ะ
ของน้องเชเชหรือว่า Miss Universe ของเราเนี่ย
ยังเปรี้ยงปร้างตลอดมีข่าวตลอด
แรงมากแรงมากแรงมาก
ค่ะและยิ่งช่วงนี้น้องบีขาเรียกว่าเยือนเอเชียนะคะ
ค่ะ เออ
หลายหลายประเทศซึ่งหลาย
อ่ะฮะ
ๆ ประเทศแบบตื่นเต้นนะคะ
เนอะ
เรียกว่าใจจดใจจ่อพบกับการรอคอยนะคะ Miss Universe น้องเชนิสของเรานะคะ
ใช่ โอ้โห แต่ว่า
ล่าสุดที่เราเพิ่งกลับมา
นี่ไงยาย่าไปด้วยใช่ไหม
จากเซี่ยงไฮ้
เอายังไงบ้าง
ถูกต้องไปด้วยนะคะสองจิ๋วก็ไปด้วยนะคะ
โอ้โห ครบเลยเป็นยังไงคะ
ใช่แล้ว
คือต้องบอกนะคุณผู้ชมว่า นี่คือภาพบรรยากาศเรียกว่าเป็นควันหลงแล้วกันที่เอามาให้ดู
ค่ะ อันนี้ที่เห็นอยู่หน้าจอเนี่ยก็คือวันเกือบสุดท้ายนะคะ
ไปไหนคะอันนี้ อือหือ
เราไป city tour นะคะเขาก็ทำรูปแบบเหมือนเมืองโบราณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในนั้นเนี่ยก็จะมีขายพวกเรียกว่าของฝากของที่ระลึกนะคะ
ของที่ระลึกของฝาก
มีร้านผ้าไหมนะคะ
อือหือ
ขายพวก
เครื่องประดับเจวเวลรี่กี่เผา
กี่เพ้า ที่น้องเชใส่เนี่ยเป็นกี่เพ้า
โล สวยมาก
นะคะ สวยๆของเมืองจีน
ค่ะ
ส่วนที่กำลังเห็นอยู่นี่น้องเชกำลังหัดทำเสี่ยวหลงเป่า
นั่นคือ หุย
แล้วก็วิธีชงชาแบบที่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ นี่
โดยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็จะมาแนะนำแล้วก็มาสอนให้เลยนะคะ
อือหือ อื
อันนี้ก็เจอเป็นร้านขายใบชานะคะ
ม ค่ะ
นอกจากนั้นก็เป็นพวกสมุนไพรอันนี้น้องสองจิ๋วกับคุณแม่
เอ๊ะ สังเจวขอพร ขอพ
กำลังไหว้นะคะ
ร
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพร
ค่ะ
ส่วนตัวนี้นะคะ ก็วิธี
อัน นี้เขาทำเกี่ยวกับอะไรคะอ่ะ
บดชาใบชาอะไรต่างๆ
โอ
คนจีนกับเรื่องใบชาเนี่ยจะเป็นของคู่กัน
้ ไปของคู่กันเลยนี่
ส่วนอันนี้ไม่ต้องบอกนะคะกำลังรับประทานอาหารแสนอร่อยค่ะ
ค่ะ คืออันนี้คุณผู้ชมต้องบอกนะคะว่าในครั้งนี้เนี่ยที่ไปอย่างที่บอกนะคะว่าแม่แอนของเราคือมีโครงการอยู่แล้วว่านี่คือเป็นแนวแบบ
ค่ะ
city tour ที่
ค่ะ
จะเยี่ยมเยียนนะคะแฟนคลับนะคะทุกประเทศแทบเรียกว่า
ค่ะ on tour ในเอเชีย
on tour ในเอเชียคุณผู้ชม
ต่อจากเอเชีย
ค่ะ
ยุโรปค่ะ
อุ้ยจริงเหรอ
ไปแถบทะเลคาริเบียนบ้าง
ว้าว
แล้วก็แถบยุโรปไม่ว่าจะเป็นไม่บอกดีกว่า
เอางี้ๆอย่า
ติดตามดูค่ะ
เอางี้เอาง่ายๆนะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าน้องเชเชจะต้องไปที่ไหนเอาจริงๆแล้วติดตามได้ทั้งแบบแฟนเพจ Facebook ของแม่แอนเองเนี่ยฮะคือติดตามได้ทุกช่องทางเลย
ค่ะ โอ้ได้หมดเลย จะเป็นของแอนนะคะจักราจุฑาทิพย์หรือนะคะแอนแฟมิลี่นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้ ลงด้วย
หรือทางช่อง 18 ของเรานะคะ
อ่าฮะ
ก็จะมีนะคะส่งข่าวสารอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ว่าในเฉพาะของแอนแฟมิลี่นะคะยาย่าก็จะมีเจาะเบื้องลึกเบื้องหลัง
ใน YouTube ก็มี ค่ะ
สองจิ๋วตามประกบพี่เชยังไงนะคะ
อ๋อ คือเอาง่ายๆว่าถ้าอยู่ใน
ค่ะ
And Family เนี่ย
ค่ะ
จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่คุณอาจจะไม่ได้เห็นทั่วไป
ใช่ ที่จะไม่เห็นที่อื่นเลย
ไม่เห็นที่อื่นเลยอ้าวแล้วยาย่าแล้วทำไมถึงยาย่าถึงทำนั้นคือถ่ายเองเลยเหรอ
ค่ะ โอ้ถ่ายเองเลยก็มีนะคะแล้วก็บางทีก็ให้น้องตากล้องน้องตากล้องถ่ายหน่อย
โอ้ ทีมงานถ่ายให้หน่อยเป็นเบื้องหลังอย่างนี้ยาย่าเอางี้ละกันหนูอาจจะไม่ได้ไปแฟนคลับอาจจะไม่ได้ไปแต่ว่าเห็นภาพโดยรวมแฟนคลับที่เซี่ยงไฮ้
ใช่ ค่ะ ค่ะ
คนจีนเองต้อนรับเป็นยังไงบ้าง
เขาดีใจมากแล้วก็ให้การต้อนรับที่อบอุ่นนะคะ
ค่ะ
ที่สนามบินคนมาต้อนรับเยอะมากก็อย่างที่บอกน้องบี
ว้าว ค่ะ
นะคะแฟนคลับจีนแฟนคลับนางงามเขาบอกเขารู้จักนางงามอย่างเดียวคือ
ค่ะ
Miss Universe
เนี่ยไหม
เรื่องจริงเขาบอกเขารู้จักอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
พอ Miss Universe ไปเนี่ยเขาจะตื่นเต้นมากๆเลยให้การต้อนรับเราออกงานทุกวันเลยส่วนนี้ก็คือพบปะกับนักธุรกิจนะคะ
อ๋อแลกเปลี่ยนแบบดีลธุรกิจกัน
เป็น ND ของเราที่เซี่ยงไฮ้นะคะที่เมืองจีนเนี่ย จังหวัดหนึ่งเขาใหญ่เราก็เรียกเป็นมณฑลมณฑลนะคะหลายๆมณฑลก็จะมี ND แต่ละคนนะคะแต่จุดศูนย์รวมเนี่ยก็จะอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นี่ใช่ค่ะ
ค่ะ เซี่ยงไฮ้เลยว้าว
ND ของเราเนี่ยก็คือคุณโลลิต้านะคะ
ค่ะ
ก็จะ อันนี้ก็คือ VP ของเรานะคะคุณมาริโอนะคะ
โอ้โหครบเลยนะคุณผู้ชมค่ะแต่สังเกตง่ายๆเลยนะคุณผู้ชมในการไปครั้งนี้ยาย่าบอกว่าไม่เคยได้หยุดเลยเหรอ
ใช่ใช่แล้วค่ะ ไม่หยุดเลยไม่ได้หยุดเลยค่ะ
ไม่หยุดเลยแต่งหน้า เอางี้แต่งหน้าทุกวัน
ทุกวันเช้าเช้าเนี่ยจดค่ำไม่ใช่จดเย็นนะ
ทำผม ค่ำเลยใช่ไหม
ค่ำเลยค่ะ
เอางี้ผมเนี่ยมันต้องฉีดสเปรย์อัดแน่นทุกวันแต่ขอโทษนะยาย่าค่ะ
<laughs> ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
ทำไมเส้นผมไม่แตกปลายทำไมเส้นผมยังดูเงางามอุ้ย แล้วหอมด้วยอ่ะทำไมอ่ะยาย่า
<laughs> ก็นี่สิคะเนี่ย
ไปเอาของดีในเมืองจีนมาหรือเปล่า
ไม่เห็นมีอะไรปิดบังเลย
โอ้โห
พกแฮนาวไปด้วย
นี่ไงยาย่าค่ะ
สระผมเสร็จนะคะน้องบีผมเราเนี่ยนะคะถูกทำร้ายด้วยความร้อนสเปรย์นะคะ
ค่ะ อ่ะ
มลภาวะอากาศอุ้ยสารพัดเลย
ค่ะ
ยาย่าก็ต้องพกไปนะคะตัวแฮนาวไม่ใช่แต่เฉพาะเซี่ยงไฮ้เดินทางไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดหรือทุกๆวันเนี่ยยาย่าก็จะใช้ด้วย
โอ้ ค่ะ เอาไปหมดเลยนะคะแล้วถามว่า
ถูกต้องค่ะเพราะทำไมรู้ไหม
ค่ะ
ผมเราเนี่ยถูกทำร้ายนะคะหนังศีรษะเนี่ยถูกทำร้าย
ค่ะ
เราใช้แฮนาวเนี่ยนะคะบำรุงเส้นผมนะคะดูแลเส้นผมให้เกิดใหม่นะคะแล้วใช้เป็นประจำแล้วเนี่ยนะคะมันจะทำให้ผมเราเนี่ยนะคะนิ่มสลวยแล้วมีน้ำหนักนะคะ
โอ้โห
แล้วข้อสำคัญเนี่ยการหลุดร่วงเนี่ยมันเบาบางลง
มันคือลดน้อยลงเพราะว่าจริงๆแล้วในตัวนี้เรามีสารสกัดจากธรรมชาติมากถึง6ชนิด
มันลดน้อยลง ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งสารสกัดจากตัวมะขามป้อมเองก็ตามนะคะช่วยบำรุงนะคะตัวนี้มันจะมีวิตามินอยู่แล้วสารสกัดจากถั่วลันเตานะคะเป็นในรูปแบบออร์แกนิกด้วยอุดมไปด้วยสารสกัดที่จะทำให้เส้นผมของเราเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวามากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยมีสารสกัดนั่นก็คือ
ค่ะ
watercress นั่นเองค่ะที่จะช่วยบำรุงให้เส้นผมนะคะดูสุขภาพดีดูแบบว่าเป็นอย่างธรรมชาติสารสกัดจาก
แน่นอน
linseed นะคะช่วยบำรุงค่ะทำให้เส้นผมเนี่ยมันดู มีความเงาอย่างเป็นธรรมชาติเห็นไหมเนี่ยคือเส้นผมที่เงาจากธรรมชาติคุณผู้ชมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะมีเทคโนโลยีนะคะที่เรียกว่ามาจากคือการสกัดมาเลยนะ จากเปลือกพุทราค่ะ ช่วยลดความมันบนหนังศีรษะนะคะมีไบโอโพลชิลค่ะ ที่สารสกัดจากตัวข้าวโพดช่วยลดความมันบนหนังศีรษะได้เป็นอย่างดี ใครที่มีรังแคเยอะๆ
ค่ะ
ใครที่หนังศีรษะที่แห้งๆ หรือบางคนไปเที่ยวต่างประเทศ หรือบางคนอยู่ที่ไทยเองก็ตามเนี่ยยาย่าทั้งร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวชื้น
ฝุ่นฝนแสงแดดเนี่ยมันทำลายเส้นผมหมดเลย
สภาพหนังแบบ มันปรับไม่ได้ ใช่ใช่
ผมบางทีทั้งแห้งทั้งกรอบบางคนยิ่งแย่น้องบี
ถูกต้อง
ผมนี่กระซางมะพร้าวถึงบอกว่าเซรั่มใส่ผมเนี่ยมันมีความจำเป็นต่อเราจริงๆนะคะ
โอ้โห ใช
ผม่เนี่ยนะคะถ้าเป็นเรียกว่าเป็นซางมะพร้าวทำยังไงเนี่ย
แข็งๆอย่างเงี้ย
มันก็ไม่สวยมันทำให้เราดูนะบุคลิกมันเสีย
ค่ะ อันนี้เรื่องจริงยาย่าใช่
ใช่ไหมคะบางคนเนี่ยดูแบบโอ้โหตายหน้าตายังดูสาวๆหนุ่มๆอยู่เลยผมเนี่ยบางทีหัวล้านอย่างเงี้ยดูแล้วมันแก่เกินวัย
ผมมันกระเซาะกระเซิง ถูกต้อง
ฉะนั้นเนี่ยเราต้องเติมเซรั่มหรือเติมปุ๋ยให้กับเส้นผมของเราและตัวแฮนาวของเราเนี่ยนะคะทำมาผลิตมานะคะเพื่อการบำรุงเส้นผมโดยเฉพาะ
ค่ะ โดยเฉพาะขอโปรโมชั่นแรก
แต่ก่อนจะบอกโปรโมชั่นน้องบีขา
อะไรคะยาย่า
ผู้ชมทางบ้านกรุณายกสายโทรศัพท์รอไว้เลยนะคะ
มาเลย มาเลย
ใครที่ดูหน้าจอทีวีนะคะเบอร์จะขึ้นที่หน้าจอ
ค่ะ ตรงนี้
หรือจะถ่ายรูปแคปหน้าจอแล้วทักเข้ามาก็ได้แต่บางท่านนะคะดูทางออนไลน์ก็อย่าลืมนะคะรีบกดลงตะกร้านะคะ
ค่ะ โอ้ยสบายตอนนี้
เพราะทำไมน้องบีโปรที่เรากำลังจะบอกต่อไปนี้นะคะ
ค่ะ
แรงมาก แรงจนสั่นสะเทือนเลยนะคะ
เรื่องเพิ่งไอ้คำว่าแรงไม่ใช่ว่าแพงนะคุณผู้ชมค่ะแรงเนี่ยคือราคามันต้องจับต้องได้และทุกคนพร้อมที่จะ
โอ้โห ถูกค่ะ ค่ะ
แย่งกันนั่นเองอะยาย่าโปรวันนี้โปรวันนี้มา
ถูกต้องแล้วข้อสำคัญน้องบี ตัวแฮนาวรุ่นใหม่ของเราเนี่ยนะคะบรรจุถึง 50 ml
อุ้ยขวดใหญ่ขึ้น
ใหญ่กว่าเดิมแต่ไม่เพิ่มราคา
นั่นไง
นะคะแล้วยังมีของแถมให้ด้วยเอาละนะคะเรามาเข้าโปรกันเลยนะคะ
ค่ะ จ้ะมาเลย
แฮนาว Hair Tonic Plus วันนี้นะคะ4ขวดใหญ่ๆแบบนี้นะคะ 50 ml แบบนี้เลยสะใจ
จ้ะ อ่าฮะ
รับของแถมไปเลยสำหรับโชว์นี้นะคะ
นั่นก็คือ
นี่เลย
นี่จ้าเซตแรกของเรานะคะนั่นคือตัวซานีฮา Deep Moisturizing นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะตัวนี้ที่คุณจะได้นั่นก็คือแชมพู3ขวดไม่พอครีมนวดอีก3ขวดกับยาย่าค่ะที่เราจะให้เซตนี้ไปต้องบอกเลยนะยาย่าค่ะว่าวันนี้คือราคาเนี่ยคือมันดีมากสำหรับเซตสีฟ้าเอาง่ายๆจำง่ายๆเซตสีฟ้านะคะรุ่นนี้ซานีฮาสำหรับคนที่หนังศีรษะที่มันแห้งขาดการบำรุงทำสีผมเยอะๆเนี่ยฮะเส้นผมมันชี้ฟูหรือบางคนผมแห้งจนแบบไม่ไหวแล้วใช้เซตนี้ได้เลยและที่ให้เนี่ยเราไม่ได้ให้แค่ขวด2ขวดนะจ๊ะรวมแล้วทั้งเซตนี้ของแถมเนี่ยอันเนี้ยหนูให้ไปทั้งหมดคือ6ขวดด้วยกันยาย่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่พอหรอ
แล้วไม่พอค่ะต่อด้วยนี่นะคะ
อะไรอีกอะ อะไรอะ
ตัวคารินนะคะ
เฮ้ย
ยาย่าให้แชมพูไปอีก3ขวดนะคะ
ครีมนวด
ครีมนวดผมไปอีก3หลอดนะคะแต่หลายคนบอกว่าเอ๊ะอันนี้ต้องใช้สำหรับผมแห้งเหรออันนี้ต้องผมมันเหรอโดยส่วนตัวยาย่าผลัดกันใช้
อ่ะ อ๋อใช้ได้เลย
เพราะบางช่วงเนี่ยผมเราก็มันมากบางช่วงผมเราก็แห้งมาก
อ่ะฮะ อ๋อก็ดูตามสภาพเส้นผม
ฉะนั้นเพื่อให้มันสมดุลเราก็สลับกันใช้ได้นะคะ
คือเอาง่ายๆคุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวหลายคนสับสนว่าทำไมได้เยอะขนาดนี้หรอใช่ค่ะโปรโมชั่นแรกวันนี้ที่คุณจะได้รับไปนั่นคือตัว
โอ้ ค่ะ
Hair Now นะคะเป็น Hair Tonic Plus แบบนี้คุณผู้ชมค่ะบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะจำนวนทั้งหมดนะคะคือ4ขวดใหญ่ไม่พอแถมเพิ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว Saniha Deep Moisturizing หรือว่าจะเป็นนะคะตัว Karin Scalp แบบนี้คุณผู้ชมค่ะให้ด้วยเอาง่ายๆเซตละนะคุณผู้ชมขาตัวคารินเนี่ยคือได้แชมพู3 ครีมนวด3ซานิห้าของเราคุณผู้ชมครีมนวด3แชมพู3รู้เดี๋ยวยาย่าแป๊บหนึ่งนะทำไมเยอะได้ขนาดนี้อะ
ใช่ค่ะ ง่ายๆเลยน้องบีขา เราเนี่ยนะคะแถมให้ถึง12ชิ้นนะคะใช้กันไปทั้งปีเลยนะคะเพื่อให้เส้นผมเนี่ยมันไม่ขึ้นให้มันรู้ไปนะคะ
โอ้โห เฮ้ยเยอะมาก
บำรุงกันเลยทั้งหมดเซ็ตเนี่ย10,000 กว่าบาท 15,000ไม่ต้องจ่าย
ราคา เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
จ่ายแค่ 1,290 บาท
วู
ส่งฟรีถึงบ้าน
้ ยาย่า
หนักแค่ไหนใหญ่แค่ไหนเราก็บริการส่งให้ฟรีถึงบ้าน
เดี๋ยวนะยาย่านะเอาใหม่นะคืออันเนี้ยที่ได้ไปเนี่ยน้ำหนักหนูบอกเลยน่าจะประมาณนะ3
ค่ะ
โล 4 โลได้แล้วยาย่ายังส่งฟรีอีกเหรอ
ใช่ ให้ฟรีอีกดูสิเนี่ย
แล้วลดราคาเหลือเพียงแค่ 1,290 เนี่ยนะ
ใช่ ก็มีที่นี่ที่เดียวนั่นแหละ
ตายแล้วตายแล้ว
ที่กล้าให้ขนาดนี้นะคะ
ยาย่าขาบางคนบอกว่าอยากได้แล้วทำยังไง
ค่ะ อ๋อง่ายนิดเดียวนะคะรีบยกสายนะคะแล้วรีบโอนเงินมาจับจองทุกโชว์เนี่ยเราจะมีจำนวนจำกัดนะคะต่อ1โชว์นะคะ
ถูกต้องใช่ค่ะ
เน้นย้ำอีกทีนะคะใครมีปัญหาเส้นผมหลุดร่วงนะคะ
อ่ะมา ค่ะ
แล้วก็ผมเนี่ยแห้งกรอบเพราะดัดเพราะย้อมเพราะทำสีผมบ่อยๆนะคะหรือผมเนี่ยนะมันร่วงเป็นกระจุกกระจุก
ค่ะ อือหือ โอ้
นี่เลยค่ะหลังจากสระผมแล้วใช้เซรั่มนะคะ
อือหือ
Hair Now นะคะ Hair Tonic ของเราเนี่ยนะคะหยอดใส่ผมนะคะทุกคืนก่อนนอนหรือใครสระผมเช้าก็ใส่เช้าแต่ถ้าใครผมร่วงมากใส่เช้าใส่เย็น
ได้เลย
หยอดแล้วน้องบีไม่เหนียวเหนอะหนะใครที่เคยใช้แล้วจะทราบดีแล้วจับดูเส้นผมนะมันจะเริ่มมีน้ำหนักเส้นผมเนี่ยทำแล้วมันง่ายและใครนะคะที่บอกว่าเจอปัญหามีรังแค
ใช่ อุ้ยยาย่าหนูขอโทษนะ นี่ นี่ดู
ใช้เป็นประจำเถอะค่ะไอ้รังแคหรือหิมะเนี่ยมันจะหายหลุดร่วงไปเลยนะคะ
นี่เลย นี่เห็นไหมเนี่ยคุณผู้ชมมันจะเป็นลักษณะเนี่ยตัว
ถูกต้องค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย
คือเอาง่ายๆว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นเซรั่มเหนียวคุณผู้ชมมันเป็นแค่ลักษณะคล้ายๆกับเนื้อหนาม
ค่ะ ใช่แล้ว
มันทำให้แบบว่าซึมได้เร็วอย่างที่สอง
ค่ะ
กลิ่นต้องบอกเลยยาย่าปกติอะหนูจะกลัวเรื่องกลิ่นเคมี
หอมอ่อนๆค่ะ
แต่อันเนี้ยเรากลับได้กลิ่นความสดชื่นของตัวเซรั่มและรวมไปถึงสารสกัดมากถึง
ค่ะ สดชื่นมากค่ะ
6 ชนิดที่ใส่อยู่ในนี้
ค่ะ
ย้ำอีกรอบหนึ่งยาย่าโปรโมชั่นวันนี้อะไรให้บ้างจ๊ะ
ค่ะ โอเคค่ะย้ำอีกรอบนะคะสำหรับใครจดไม่ทันหรือใครที่กำลังตกใจว่าทำไมแถมเยอะอ้าว
โอ้โห จ้ะ
Hair Now Hair Tonic Plus นะคะขวดใหญ่ๆ 50 ml นะคะ4ขวดนะคะรับของแถมไปเลยนะคะคาลินแชมพูและครีมนวดผมอีก6ชิ้นนะคะแล้วก็ยังมีซิ
ค่ะ ซานีฮาค่ะ
เนฮานะคะ แชมพูสระผมและครีมนวดอีก6รวมเป็น12ชิ้นนะคะมูลค่า
ค่ะ
15,000 กว่าบาทคุณจ่ายวันนี้เพียง 1,290 บาท
วู
ส่งฟรีให้ถึงบ้านนะคะเบอร์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะแต่ท่านใดที่ชมทางออนไลน์นะคะก็สามารถ
้ กดใส่ตะกร้าเลย
กดลงตะกร้าแต่เตือนก่อนนะคะว่ารีบกดให้ทันเพราะโปรนี้แรงมากแล้วหลายๆท่านเนี่ยบางครั้งเนี่ยพลาดจากโชว์อื่น
ค่ะ
กดไม่ทันเพราะอะไรแอดมินบอกของหมดขอโทษด้วยนะคะฉะนั้นต่อโปรหนึ่งเนี่ยเราจะมีของจำนวนจำกัด
โอ้ตายแล้ว ถูกต้องเลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้ว
นะคะ รีบโทรได้เลย
อย่ารอช้าตอนนี้สายแน่นมากเอาเป็นว่าคุณผู้ชมแต่ไม่พอผมสวยแล้วผมหอมแล้วร่างกายของเราก็ต้องแข็งแรงแต่เดี๋ยวนะยาย่า
ค่ะ ค่ะ
ไปเซี่ยงไฮ้กี่วัน
ไป5 วัน
5 วันเดินตั้งแต่เช้าจนกลางคืนเนี่ยนะเดินไหวได้ไงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบอกเลยพกพรีมาคอลลาเจนไปด้วยเอาแบบซองไปโอ้โห
อ๋อ เอาแบบพกพาไป
ใช่ง่ายนิดเดียว
หุยลดเลย
บางมื้อนะน้องบีไปนั่งใส่ที่ร้านอาหารเลยนะคะน้องเชบอกว่าเขาอยากกินมั่งพรีมา
อ่ะ โอ้เป็นไงบ้าง
ยายาก็จัดให้สิ
หรอ
พอกินแล้วเนี่ยคู่กับคุณ VP มาริโอของเราเขาบอกคุณโดยเฉพาะคุณ
ค่ะ เป็น
VP มาริโอเขาบอกเขาดื่มคอลลาเจนมาหลายยี่ห้อเขาบอกพรีมาคอลลาเจนเนี่ยให้2นิ้วโป้ง
ค่ะ ว้าวเยี่ยม
อย่าง2 นิ้วโป้งเลยอย่างกูดเลยไม่เหม็นคาว
นี่
และยิ่งยาย่าบอกว่าพรีมาคอลลาเจนของเราน้องบีโชว์นิดนึงหลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น
นี่ตัวนี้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 นี่
พรีมาคอลลาเจนของเรานะมีคอลลาเจนถึง4ตัว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นไดเปปไทด์ไตรเปปไทด์ผงกระดูกอ่อนปลาฉลามจากญี่ปุ่นคอลลาเจน type 2 จากอเมริกานะคะ
โอ้ ครบเลย
4 ตัวหลักๆใหญ่แล้วยังแถมนะคะผนวกด้วยสารสกัดนะคะจากงาดำ
นี่
ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะเมื่อผสานกับคอลลาเจนแล้วดูแลเรื่องข้อกระดูกนะคะใครที่เดินแล้วนะก็โอยนั่งก็โอย
ค่ะ ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเงี้ย
เจ็บปวดกระดูกเจ็บปวดข้อนะคะมาดื่มพรีมาคอลลาเจนของเราเนี่ยนะคะ
ถูกต้อง
อาการเหล่านี้จะทุเลาเบาบางลงไปหรือใครนะน้องบีที่รู้ตัวว่ากำลังจะเป็นโรคกระดูกเสื่อมนะคะ
ค่ะ เริ่มมีความเสี่ยงแล้ว
ใช่นะคะกระดูกผุกระดูกบางเนี่ยคุณรีบดื่มเลยนะคะแล้วพรี้มาคอลลาเจนของเราเนี่ยนอกจากจะดูแลเรื่องข้อและกระดูกเนี่ยนะคะ
โอ
ยังจะดูแลนะคะ เรียกว่าเส้นผมนะคะ
อ่ะ
ผิวผมฟันเล็บนะคะ
ครบเลย
ถูกต้องค่ะ
คือ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องบี
อะไรคะยาย่า
สำหรับหลาย ๆ คนที่ทานเป็นประจำเนี่ยบอกยาย่าเลยว่าไม่ผิดหวัง
ค่ะ นั่นคือ
เพราะว่าริ้วรอยย่นที่เริ่มมาก่อนวัยมันเบาบางลงไปจริง ๆเลย
เฮ้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวหลายคนจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงตัวนี้มันถึงดีจังตัวพรีมาเนี่ยมันดีจริงไหมหรือบอกเลยเนี่ยค่ะว่าการันตีจากยอดขายและการันตีจากผู้ใช้จริงกินจริงคุณผู้ชมและวันนี้เหลือเวลาไม่เยอะขออนุญาตบอกโปรโมชั่นก่อนยาย่าวันนี้สำหรับตัวพรีมาคอลลาเจนพลัสของเรายาย่าให้ทั้งหมดกี่กระปุก
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะให้แบบไปดื่มนะคะ
อ่ะ
อย่างน้อยเนี่ยนะคะได้ไม่ต่ำกว่า 3 เดือนนะคะ
หนูตั้งแบบนี้เลย เอาง่ายๆ 3 กระปุกนี้
3 กระปุกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ
3 กระปุกนี้
รับไปเลยคาโมไมล์ยายาให้ไปอีก5 กระปุก
ฮะเดี๋ยว
5 กระปุก อันนี้คาโมไมล์เนี่ยช่วยนะคะในเรื่องของการนอนหลับนะคะ
นี่
ให้หลับสบายใครที่มีความคร่ำเครียดจากการทำงานการเรียน
อ่าฮะ ค่ะ
หรือนอนไม่ค่อยจะหลับอย่ากินยานอนหลับ
ค่ะ
มาทานคาโมไมล์ของเราเนี่ยนะคะยายาให้ไปอีก5กระปุกนะคะทั้งหมดเนี่ยนะคะมูลค่าเกือบ10,000
ค่ะ
บาทไม่ต้องจ่าย
อือหือ จ่ายเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่
1,290 พอแล
เอาง่ายๆคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่จะได้ทวนโปรอีกอันหนึ่งรอบนะมีตัวพรีมาคอลลาเจนพลัสทั้งหมดคือ3กระปุกและยังให้ตัวคาโมไมล์นะคะมากถึง5กระปุกใหญ่แบบนี้ราคาปกติแล้วเกือบ
้ว
9,000 หนูตีเป็นแบบนี้ละกันวันนี้พิเศษในราคาพิเศษเพียงแค่
ค่ะ
1,290 บาทเท่านั้นค่ะยาย่า
ถูกค่ะแล้วจุดเด่นพีมาคอลลาเจนของเราเนี่ยนะคะต้องขอบอกว่าเป็นคอลลาเจนล้วนๆนะคะของเราเนี่ยไม่มีแป้งนะคะหรือว่าไม่มีน้ำตาลนะคะ
นั่นก็คือ อ่ะ น้ำตาลมีไหม เฮ้ยดี
ฉะนั้นสายสุขภาพนะคะคุณดื่มได้เลยนะคะ
อ่าฮะ
คนที่มีปัญหาหนักๆแนะนำเลยว่าดื่มวันละ2ช้อน
ว้าว
ปกติเนี่ยน้ำ1แก้วต่อ1ช้อนถูกไหมคะ
ค่ะใช่
แนะนำเลยว่าใครที่เป็นอาการหนักๆไม่ว่าจะเจ็บปวดข้อกระดูกหรือออกกำลังกายมากนะคะเส้นเอ็นมันอักเสบคุณดื่มไปเลยนะคะ
ค่ะ อ๋อก็คือเอาง่ายว่า
ค่ะ
จิบทั้งวันก็ได้ไม่มีปัญหา
แนะนำว่าให้ดื่มครั้งหนึ่ง1แก้ว 2 เวลาหมดเลยค่ะ
อ๋อให้หมดเลยโอ้เอาง่ายๆคุณผู้ชม
อย่าจิบดื่มหมดเลยค่ะ
เอางี้ตื่นเช้ามาใครมีอาการแล้วนะตื่นเช้ามาจัดเลย1 แก้วก่อนนอนจัดเลยอีก1แก้วแบบนี้ก็ได้
ค่ะ 1 แก้ว หรือว่าถ้าลืมน้องบีบอกว่าอุ้ยถ้าลืมทำไงไม่เป็นไรระหว่างอาหารคุณดื่มไปเลยช่วงท้องว่างยิ่งดีใหญ่เลยหรือบางคนบอกว่าอุ้ยตายฉันจะผสมน้ำผลไม้ได้ไหมน้ำชากาแฟได้ไหมได้หมดทุกอย่างเลยนะคะง่ายง่ายต่อชีวิตมากๆเลย
ค่ะ ว้าว อือหือ
แล้ววันนี้นะคะสำหรับนะคะท่านใดที่ยกสายมานะคะหรือกดลงตะกร้ามาครบ2เซตนะคะน้องบีขา
ได้อะไรได้อะไร
บอกข่าวดีหน่อยว่าเราให้อะไรเพิ่ม
วู้ฮู้ คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวนะนี่ขอให้หมดนี่จริงเหรอเอาดีๆดิ
จริงเรื่องจริง
เดี๋ยวคุณผู้ชมขออนุญาตนะขออนุญาตนะโอ้โห
ถูกต้อง
เดี๋ยวตอนนี้หนูขอเป็นอนุญาตเป็นแม่ค้าอย่างเต็มตัวคุณผู้ชมเปิดมาแบบนี้เฮ้ยมีอะไรอ่ะเขามีอะไรอ่ะเฮ้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวนะเวลยูแคลเซียมหมอคุณผู้ชมขาได้ไปทั้งหมดคืออีกหนึ่งลังแต่ขออนุญาตแจ้งก่อนนะคุณผู้ชมขาว่าของแถมที่ได้ไปตัวแคลเซียมของเวลยูของเราเซตนี้1ลังจะหมดอายุนะคะภายในสิ้นเดือนคือมิถุนายนหรือว่าเดือน6นั่นเองคุณผู้ชม
เปิดเลยค่ะ ค่ะ ค่ะไม่ใช่ปัญหาค่ะสำหรับนะคะเรามีเพื่อนบ้านนะคะแจกเลย
แนะ นำแจก หรือว่าคนมีครอบครัวเยอะๆมีพี่น้องปู่ย่าตายายเยอะแนะนำเอาไปแจกเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะตัวแคลเซียมเนี่ยดีมากๆอันนี้หนูแนะนำนะตัวเนี้ยหนึ่งลังที่ให้ไปหนู
ถูกค่ะ แจกเลย ค่ะ
confirm ยังไงก็กินทันเพราะว่าในนี้เขาบอกแล้วคุณสามารถทานวันละแนะนำเลยนะทานวันละ2แคปซูล
ใช่ค่ะ
ง่ายๆเอางี้ละกันหนึ่งลังที่ให้ไปเนี่ยคุณผู้ชมเอาไปแจกเลยแจกเพื่อนบ้านหรือบางคนถ้าหัวการค้าหน่อยยายาเอาไปขาย
ค่ะ โอ้โหได้หมดเลย
ดีปะ อันนี้ถือว่าดีนะ
นะน้องบีเวลาเราไม่อยู่บ้านโอ้โหฝากบ้านเพื่อนบ้านหน่อยมีของกำนันหน่อย
นี่ มีของให้หน่อย
เป็น แทนคำขอบคุณค่ะหรือถ้าใครอยู่หมู่บ้านก็แจกทั้งหมู่บ้านได้เลยค่ะ
เดี๋ยวนะ โอ้โหคุณผู้ชมแล้วคือให้เซ็ตเยอะขนาดเนี้ยใหญ่ขนาดเนี้ยเอาดีๆนะหนูเนี่ยไม่รู้เลยว่าหนูจะเอาอะไรมาแบบให้มากกว่านี้แล้วเพราะว่าเอาจริงแล้วคุณผู้ชมทั้งเซ็ตวันนี้ที่ให้แบบครบเซ็ตและเป็นลังใหญ่ขนาดเนี้ยหนูบอกไหมนะคะว่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านของคุณอีกด้วยย้ำอีกรอบหนึ่งโปรโมชั่นวันนี้ยาย่าโปรแรกคืออะไรจ๋า
ค่ะ โปรแรกของเราเนี่ยนะคะก็คือตัว Hair Now Hair Tonic Plus นะคะซึ่งเป็นเซตแบบนี้ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ
มา นี่เลย
Hair Now Hair Tonic Plus ขวดใหญ่ๆ 50 ml นะคะรับไปเลย 4 ขวดค่ะ
ค่ะ
แถมนะคะคาลินแชมพูนะคะ3ขวดนะคะครีมนวดผม3 ขวด
3 ขวด
ซิเนฮาแชมพู3ขวดนะคะครีมนวดผมอีก3ขวดนะคะตัวซิเนฮาเนี่ยสำหรับผมแห้งนะคะแต่คุณสามารถใช้ผลัดเปลี่ยนกันได้นะคะ
จ้า ค่ะ สลับกันใช้ได
ของแถมทั้งหมด
้
12 ชิ้นนะคะแล้วก็ตัว Hair Now ทั้งหมดในมูลค่า 15,000 กว่าบาทคุณจ่ายเพียง 1,290 บาท
อันนี้คือโปรแรก
ส่งฟรีถึงบ้านนี่โปรที่ 1 ส่วนโปรที่2นะคะ
ถูกต้อง มาเลยจ้ะนั่นก็คือตัวพรีมาคอลลาเจนพลัสค่ะนี่
พรีมาคอลลาเจนนะคะน้องบีแถมอะไรเอ่ย
แถมนะคะเป็นตัวคาโมไมล์แบบนี้อีก5กระปุกใหญ่ๆเอาง่ายๆคุณผู้ชมเซ็ตใหญ่ขนาดนี้ราคาปกติเนี่ยหนูตีไปเลยประมาณเกือบ 9,000 บาทแต่วันนี้พิเศษให้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้นและย้ำ วันนี้ถ้าซื้อ2เซ็ตยาย่าขาเราแถมอะไรให้อีกคะ
ค่ะ รับไปเลยค่ะเวลยูแคลเซียมนะคะ
ค่ะ
1ลังใหญ่ๆแจกทั้งหมู่บ้านได้เลยค่ะนะคะกินเพื่ออะไรเพื่อดูแลเรื่องกระดูกนะคะส่วนเด็กเนี่ยเขาก็เน้นว่าทานแล้วช่วยทำให้สูงขึ้น
วู้ อือหือ ถูกต้อง
นะคะสามารถทานได้ตั้งแต่เด็กวัยรุ่นนะคะจนกระทั่งเรียกว่าผู้สูงวัยก็ดูแลกระดูกกระเดี่ยวกันไปนะคะ
อ่ะ ใช่เลยค่ะแต่ว่าเราย้ำนะคะว่าตัวเวลยูแคลเซียมของเราเนี่ยคือเขาจะมีการหมดอายุนะคะคือเดือน
ค่ะ
6 เอาง่ายๆคุณผู้ชมหนูพูดเลยนะซื้อวันนี้จัดส่งได้เร็วอย่างที่2ซื้อไปแล้วคุณสามารถแบ่งเพื่อนบ้านกันได้
ค่ะ ใช่แล้ว
อย่าไปมองว่าอุ้ยซื้อไปแล้วอะ
ผูกมิตรน้องบีเป็นของฝากนะคะ
โอ้ อย่าไปคิดว่าแบบอุ้ยซื้อไปเดี๋ยวเราจะกินคนเดียวไม่ได้เราไม่อยากให้คุณแบบว่าเอาไปกินคนเดียวเราอยากให้คุณเนี่ยแบ่งปันแบบสุขภาพที่ดีให้กับคนในครอบครัวให้กับเพื่อนบ้านก็ยังดีถูกไหมหรือบางคนหัวการค้าหน่อยเอาไปขายเนี่ยเอาไปเลยคุณผู้ชมขายแบบถูกๆก็ได้ยาย่า
ใช่แล้ว ค่ะ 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 <laughs> ค่ะ อืม
มันไม่ผิดนะคุณผู้ชมขาเพราะอย่างที่บอกไปว่าถ้าของดีอะแล้วราคาดีขนาดเนี้ยหนูเชื่อว่าทุกคนเนี่ยแย่งอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ยาย่าตอนนี้หลายคนเนี่ยกดโทรสั่งกันมาเยอะมากแต่บางคนก็ยังไม่รู้ว่าถ้าสมมุติว่าโทรไม่เป็นแม่บอกตอนนี้โซเชียลแม่แรงมากแม่ทำไงได้
ค่ะ ค่ะทำไงได้น้องบีตอบได้เลยค่ะเป็นเรื่องง่ายๆเลยค่ะ
นั่น ก็คือ กดใส่ตะกร้า เดี๋ยวยาย่าจะงงว่าเอ๊ะแล้วโซเชียลกันกดใส่ตะกร้าได้คุณผู้ชมค่ะคือเอาง่ายๆนะ
ค่ะ ง่ายง่ายช่องทางมันง่ายทุกอย่างนี่น้องบีอย่าดูถูกนะเดี๋ยวนี้คนแก่เก่งกว่าเราอีกนะ
ไม่ว่าฮะ ก็หนูถึงบอกไงว่าเดี๋ยวนี้
โอ้ โหช็อปนี่กดกดกดเขากดเก่งกว่าเราอีก
หนูจะบอกให้ว่าเดี๋ยวนี้ผู้สูงอายุนะไม่เน้นโทรแล้ว หรือบางคนยังโทรอยู่ก็โทรได้แต่บางคนเนี่ยนะเขาก็ยังจะกดใส่ตะกร้าคือก็ได้ยังไงก็จัดส่งฟรียาย่า
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนี้โปรมันเยอะ
เอางี้เหลือเวลา2 นาทีสุดท้ายฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ฝากว่าสุขภาพของเราเนี่ยต้องดูแลนะคะเรื่องของแถมเนี่ยทางช่อง
อื อหือ
JKN ของเราเนี่ยแถมให้เป็นพิเศษจริงๆสมนาคุณเป็นพิเศษและของแถมของเราเนี่ยเป็นของดีมีคุณภาพนะคะแต่ต้องขออภัยว่าแต่ละโชว์ของเราเนี่ยมีจำนวนจำกัด
ค่ะ อือหือ ค่ะ
ฉะนั้นนะคะต้องรีบโทรอย่างเดียวโทรให้ทันโทรแล้วโอนเงินให้ทันเราก็จะจัดลำดับส่งก่อนเลยส่งก่อนเลยนะคะ
ใช่เลยค่ะย้ำอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมขาถ้าอยากจะกดโทรสั่งซื้อเบอร์อยู่ด้านล่างแล้วสามารถโทรมาได้อย่างที่2ถ้าสมมุติว่าจะกดใส่ตะกร้าก็ได้เช่นเดียวกันเราจะส่งฟรีส่วนใครถ้าโทรมาแล้วยังไม่มีคนรับสายไม่เป็นไรเอาให้คุณรู้ว่าเดี๋ยว
ค่ะ หน้าจอค่ะ ค่ะ ค่ะ
call center ของเราจะโทรกลับหาคุณเลยเฉพาะที่สำคัญอย่า
ค่ะ
cancel order ที่สำคัญนะคุณผู้ชมขาก็รีบกดโทรให้ไวและมากไปกว่านั้นซื้อให้ครบ2เซตจะยังไงก็ได้คละก็ได้คุณจะได้รับของแถมนะคะเป็นเวลยูแคลเซียมแบบนี้อีก1ลังใหญ่ๆ
ค่ะ เอาอย่างนี้นะคะ
ให้ไปเลย
2เซตเนี่ยมูลค่าเพียง 2,580 บาทนะคะของที่แถมให้บนนี้บนที่โชว์แล้วมันก็มากเกินกว่า 2,000 กว่าแล้ว
ใช่ ประมาณ 16,000 ประมาณ 16,000 คุณผู้ชม
แล้วยิ่งได้แคลเซียมนะคะไปอีกหนึ่งลังมันมากจนเรียกว่ามีที่นี่ที่เดียวนั่นแหละค่ะที่แถมให้
ถูกต้องแล้วค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอย่ารอช้ารีบโทรมาหรือว่ากดใส่ตะกร้าได้เลยนะคะแต่ว่าวันนี้เวลาของเราสองคนหมดลงแล้วขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ